สวัสดีค่ะเด็กทุกคนเจอครูคิมอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในคลิปนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะขึ้นหน่วยใหม่ค่ะ หน่วยใหม่ก็คือหน่วยท้องฟ้าของเรานั่นเองค่ะ ท้องฟ้าของเราเนี่ยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีความแตกต่างกันในช่วงเวลากลางวันและก็กลางคืน เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยไม่เหมือนกัน ช่วงเวลากลางวัน เราก็อาจจะเห็นดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆแต่เวลากลางคืนนักเรียนอาจจะไม่ได้เห็นดวงอาทิตย์ แต่เห็นเป็นดวงจันทร์หรือว่าดวงดาว วันนี้นะคะคุณครูคิมนะคะก็จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องท้องฟ้าของเราค่ะ และคุณครูคิมนะคะก็จะพูดถึงวัตถุบนท้องฟ้า อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราเห็นในช่วงเวลากลางวัน ก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ซึ่งดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีความหมายหรือสำคัญกับมนุษย์เราอย่างไรบ้าง ถ้าวันนี้พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ คาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืน น้องๆ คงรู้แล้วว่าท้องฟ้าในเวลากลางวัน เราสามารถมองเห็นอะไรหลายๆ อย่างที่อยู่บนท้องฟ้า ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ นก เครื่องบิน ส่วนเวลากลางคืนเราสามารถมองเห็นดวงดาวและดวงจันทร์ครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของดวงอาทิตย์กันนะครับ น้องๆ คงจะอยากรู้แล้วว่า ดวงอาทิตย์นั้นมีลักษณะและมีประโยชน์ต่อเราและโลกของเราอย่างไรบ้าง วันนี้พี่จะให้พี่ดวงอาทิตย์มาอธิบายให้น้องๆ ฟังกันดีกว่าครับ สวัสดีครับเด็กๆ ผมคือดวงอาทิตย์ ผมมีรูปร่างเป็นทรงกลม และมีขนาดใหญ่กว่าโลกมาก แต่สาเหตุที่น้องๆ มองเห็นดวงอาทิตย์มีขนาดเล็กนั้น ก็เพราะว่าดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกมากนั่นเอง ดวงอาทิตย์มีแสงสว่างในตัวเองจึงทำให้ดวงอาทิตย์สามารถส่องสว่างได้โดยไม่ต้องอาศัยแสงจากดาวดวงอื่น และแสงของผมนั้นมีความร้อนมากครับ เลยทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนอาศัยอยู่บนดวงอาทิตย์ได้ แสงของผมจะส่องมายังโลกทำให้บริเวณที่ได้รับแสงเป็นเวลากลางวันยังไงล่ะครับ ในตอนเช้าผมจะขึ้นมาทางทิศตะวันออก และเมื่อแสงของผมส่องไปที่ห้องนอนของน้องๆ จะทำให้น้องตื่น พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวัน พอตอนเย็นหลังจากที่น้องๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว แสงของผมก็จะค่อยๆอ่อนลง จางลง แล้วผมก็จะตกและลับขอบฟ้าไปในทิศตะวันตก เพื่อขึ้นมาอีกครั้งในตอนเช้าของวันต่อไปยังไงล่ะครับ เอาล่ะครับน้องๆ รู้จักดวงอาทิตย์กันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้พี่มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้น้องๆทำกันครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
การทดลองนี้มีชื่อว่าแสงจากดวงอาทิตย์ส่องมายังโลกได้อย่างไร โดยน้องๆต้องเตรียมอุปกรณ์การทดลองดังนี้นะครับ ไฟฉาย แล้วก็ลูกปิงปองครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็จะทำการทดลอง โดยให้ลูกปิงปองแทนโลกและแสงจากไฟฉายแทนแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ มาดูการทดลองกันเลยครับ เมื่อนำลูกปิงปองมาวางที่โต๊ะแล้ว น้องๆเห็นไฟฉายไหมครับ ถ้าเห็นแล้วคลิกเพื่อเปิดไฟฉายให้แสงส่องไปที่ลูกปิงปอง แล้วสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกปิงปองครับ จากการทดลองน้องๆสังเกตเห็นไหมครับ ว่าลูกปิงปองด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉายจะมีความสว่าง ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงจะมืด ดังนั้นเมื่อเราใช้ลูกปิงปองแทนโลกและใช้แสงจากไฟฉายแทนแสงจากดวงอาทิตย์ จะสรุปได้ว่าลูกปิงปองด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉาย ซึ่งก็เปรียบเหมือนโลกที่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์จะเป็นเวลาในตอนกลางวัน ส่วนลูกปิงปองด้านที่ไม่ได้รับแสงจากไฟฉาย ซึ่งก็คือโลกที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ก็จะเป็นเวลากลางคืนนั่นเองครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าแสงจากดวงอาทิตย์นั้นมีประโยชน์ต่อมนุษย์ สัตว์ และพืชต่างๆอย่างไรบ้าง เรามาหาคำตอบกันครับ ประโยชน์ต่อมนุษย์และสัตว์คือ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ทำให้มนุษย์และสัตว์มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว เพื่อที่จะสามารถดำรงชีวิตได้ สำหรับประโยชน์ต่อพืช คือ พืชต้องอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์ช่วยในการสร้างอาหารโดยวิธีการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อการเจริญเติบโต และนอกจากดวงอาทิตย์จะให้ประโยชน์แล้ว ก็ยังให้โทษด้วยนะครับน้องๆ อย่างเช่น แสงจากดวงอาทิตย์จะเป็นอันตรายต่อผิวหนังของเรา ถ้าเราได้รับแสงแดดแรงๆ ดังนั้นน้องๆก็ควรจะกางร่มเพื่อป้องกันแสงแดดนะครับ นอกจากนี้โดยปกติแล้วน้องๆไม่ควรมองดวงอาทิตย์หรือแสงแดดในช่วงกลางวันที่ส่องจ้าด้วยตาเปล่า เพราะจะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตาอาจทำให้ตาบอดได้ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะพี่ต้องรีบไปหากิจกรรมสนุกๆมาให้น้องๆทำกันในคาบหน้าครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ